สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออกกำลังกายของผมสิทธิ์นะครับ วันนี้รูปแบบการออกกำลังกายที่ผมจะแนะนำก็คือ ท่าเล่นที่ทุกคนรู้จักก็คือท่าเล่นที่เราเรียกว่า lat pull down หรือการดึง น้ำหนักลงมาในแนวตรงนะครับ เพื่อออกกำลังกายกล้ามเนื้อด้านหลัง นี่คือลักษณะของท่าเล่นที่ถูกต้องนะครับ ที่มีการแนะนำจากทางหลักการเคลื่อนที่ทางวิทยาศาสตร์ ถ้าทุกคนต้องการเล่นในท่า lat pull down ให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ สิ่งที่ทุกคนจะต้องทำก็คือ ทุกคนจะต้องโฟกัสในส่วนของกระดูกสะบัก นะครับ ซึ่งกระดูกสะบักเนี่ยจะต้องเคลื่อนที่ในลักษณะที่เราเรียกว่า หมุนลงแล้วก็หมุนขึ้นนะครับ หรือว่า downward rotation แล้วก็ upward rotation ซึ่ง ตรงข้อต่อหัวไหล่เนี่ยจะต้องอยู่ในลักษณะที่นิ่ง แล้วก็ ไม่เคลื่อนที่มากหรือว่าที่เราเรียกว่า stable ครับ ดังนั้นเนี่ยนี่คือวิธีการเล่นที่ถูกต้องเพื่อจะให้เราเกิดการออกกำลังกายที่ถูกต้องสำหรับกล้ามเนื้อบริเวณหลังนะครับ หรือว่า lat นะครับ ในส่วนของมุมด้านหน้าของการเล่น lat pull down เนี่ย หรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า vertical pull เนี่ย อย่างหนึ่งที่เราจะต้องดูก็คือลักษณะของแขนที่ดึงลงมาทางด้านหน้าเนี่ย จะต้องดึงลงมาในแนวตรง เราจะไม่จับบาร์กว้างนะครับ แล้วลักษณะของแขนที่เราดึงลงมาเนี่ยจะเป็นรูปของ W สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพยายาม เคลื่อนที่โดยใช้จุดของกระดูกตรงสะบักครับ เป็นจุดในการที่จะ ทำให้การเคลื่อนที่มันเกิดขึ้น แล้วพยายามรักษา ตัวของกระดูกสันหลัง แล้วก็ตัวข้อศอกให้อยู่ในแนวตรง นี่คือวิธีการเล่นที่ถูกต้องสำหรับ lat pull down ครับ สวัสดีครับ